ไปต่อเนื่องนะครับกันที่นักกีฬากว่า 2,300 คนจาก 115 สโมสรครับที่เข้าร่วมการแข่งขันยูยิตสูชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 15 ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชาญชัยสุขสุวรรณครับท่านเองเนี่ยเป็นนายกสมาคมกีฬายูยิตสูแห่งประเทศไทยท่านเองไปเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬายูยิตสูชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 15 ประจำปี 2567 รายการในชื่อว่ายูยิตสูไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ 2024 ที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับรายการนี้หลักๆเนี่ยจัดขึ้นนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของนักกีฬายูยิตสูของไทยเฟ้นหายุวชนเยาวชนดาวรุ่งนะครับแล้วก็เป็นการประลองฝีมือก้าวขึ้นเป็นตัวแทนรับใช้ทีมชาติในอนาคตและที่มากไปกว่านั้นนะครับก็คือการเผยแพร่กีฬายูยิตสูให้เข้าครอบคลุมในทุกกลุ่มอายุทั่วประเทศไทยอีกทางหนึ่งด้วยซึ่งปีนี้ครับมีนักกีฬากว่า 2,300 คนจาก 115 สโมสรเข้าร่วมใน 6 ประเภทการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นในประเภทเนวาซ่าเนี่ยเป็นลักษณะของการกดนอนจับล็อกหักข้อต่อนะครับ fighting ก็เน้นชกต่อยนะครับแล้วก็โนกิดูโอก็จะเป็นการแสดงศิลปะกระบวนท่าต่อสู้ยูยิตสู contact แล้วก็ทาจิซาวะสำหรับการแข่งขันเนี่ยจะจัด 3 วันนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 7 เมษายนที่อาคารนันทนาการมหาวิทยาลัยรังสิตจังหวัดปทุมธานีครับ